สรุปผลการดำเนินงานการขับเคลื่อนและเตรียมความพร้อมรับการประเมินเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ตามที่กศน.อำเภอแม่วาง ได้ดำเนินการขับเคลื่อนและเตรียมความพร้อมรับการประเมิน เป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา โดยมีกิจกรรมที่สำคัญในรอบเดือนที่ผ่านมาดังต่อไปนี้ หลังจากถอดบทเรียนร่วมกับภูมิปัญญาหรือเจ้าของแหล่งเรียนรู้ครบทุกฐานแล้ว กศน.อำเภอแม่วางได้มีโอกาสเดินทางไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในกระบวนการถอดองค์ความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาร่วมกับกศน.อำเภอจอมทองในวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอจอมทอง นอกจากนี้ในส่วนของการสร้างการรับรู้ให้กับผู้เรียน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ได้รับทราบและเห็นความสำคัญในวันประถมนิเทศนักศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 กระจายตามตำบลต่างๆดังต่อไปนี้ วันที่ 17 พฤศจิกายน ณ กศน.ตำบลดอนเปา และกศน.ตำบลทุ่งรวงทอง วันที่ 18 พฤศจิกายน ณ กศน.ตำบลทุ่งปี วันที่ 19 พฤศจิกายน ณ ศูนย์สร้างป่าสร้างรายได้ บ้านแม่สะปอก ตำบลแม่วิน วันที่ 24 พฤศจิกายน กศน.อำเภอแม่วางต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากโรงเรียนแม่วินสามัคคี เดินทางมาศึกษาดูงานด้านการจัดการเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอแม่วาง วันที่ 7 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ผู้อำนวยการสถานศึกษา และครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมทีมปฏิบัติการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่ เพื่อชี้แจงและขยายผล การจัดกิจกรรมของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ของกศน.อำเภอแม่วาง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมทุกตำบล รับทราบถึงแนวทางการพัฒนาของสถานศึกษา วันที่ 8 ธันวาคม จัดงานประชุมชี้แจงและสร้างการรับรู้การถอดองค์ความรู้ร่วมกับสถานศึกษาอื่นๆ ประกอบด้วยกศน.อำเภอจอมทอง กศน.อำเภอดอยหล่อ กศน.อำเภอหางดง และกศน.อำเภอสารภี ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอแม่วาง และในวันเดียวกันนี้ในช่วงบ่าย กศน.อำเภอสารภี เดินทางเข้าศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการถอดองค์ความรู้ในพื้นที่จริง เรื่องการปลูกข้าวโพดหวาน ณ ฐานการเรียนรู้ KC Farm กศน.อำเภอแม่วาง ขอขอบพระคุณทุกสถานศึกษา ที่ได้มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานเพื่อให้แต่ละสถานศึกษาเข้าสู่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ขอขอบพระคุณทุกท่าน